สอนใจเชื่อมเป็นห่วงเคยเดินควงหวังสิลืมผู้นั้นหัวใจเอ่ยบ่แทงตา สอบถามหัวใจตัวเองทุกวัน
ผู้หญิงคนนั้น เขามีความดีส่วนไหน จริงหรือตรงที่มาพบแล้วพรากจากไป สมแล้วเขาให้ น้ำตาน้องนางทุกวัน ปากบอกจะพูดพูดพูดแต่ปากว่าแสน เหนื่อย
ใจเราเชื่อเขาควง
ต่อหน้าเย้ยยัน
ยัน
แทนที่จะโกรธเกลียดเขายังอยากทบทาน
หัวใจ
ใจยังต้องการทุกวันยังเป็นทาสเขา
หัวเมาผู้สาวคนนั้น
หัวเมา สาวคนนั้น
ตัดใจหลายคนหลายที เมื่อว่าเขาเจ้าโซ่ เป็นโหระสัง
สามนิ้วดีกว่ามั้ง
มันไปเข้า
สู้สามนิ้วแล้วติ
เขาใจบ่ลงใจ ติดกงคือกับนกแก้ว
บ่เห็นปองแปวสิหนีได้ สิหนีได้
จวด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  อ้าวเบิ่งหุ่นครับเบิ่งหุ่นเอ้ยเมียเขาก็แนมจะน้องหุ่นปานนี่เอ้ยตายว่าสองว่าสอง